มันยืด มันหนึบ เลอะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับแอมนะคะที่ช่อง Ammica Chanel นะคะ วันนี้นะคะแอมจะพาทุกคน ไป ไม่บอก ล้อเล่น เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปตามหาไอศครีมโมจิกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปตามหาไอศครีมโมจินะคะสองแบรนด์ดังเลยนะคะ ตอนนี้มาแรงมาก เห็นแบบ ในรีวิวหรือแบบใน channel แต่ละ channel คือเขาก็รีวิวกันแบบอร่อยงุบงิบเนื้อนุ่มเนียนนุ่ม กัดออกมาเป็นเนื้อไอศครีม รับรสได้ถึงแป้งโมจิอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ซึ่งเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องอะไรใช่ไหมคะเพื่อนๆ เราต้องไปลอง ไม่ใช่รอ ใช่ไหมลอง ลอง เราต้องไปลองด้วยตัวของเราเองนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปตามหาโมจิกันเลยนะคะเพื่อนๆค่ะไปกันเลยค่ะ โหทุกคนตอนนี้คือลมแรงมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปที่รถนะคะ เราจะขับรถไปเซเว่นกันนะคะทุกคน คือลมแรงมาก นี่เรากำลังจะไปข้างนอก ลมบ้านใครลมบ้างคะ กำลังจะเดินไปที่รถนะคะ ไปหารถเรา แต่ซึ่งเมื่อคืนจำไม่ได้ว่าจอดอยู่ไหน คือลมแรงมากลงมาข้างล่างเมื่อกี้อยู่บนห้อง นี่ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่รถเลยนะคะ บ๊ายบาย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่บนรถแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเซเว่นกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตามได้ยินไหม เดี๋ยวเราจะไปตามหาโมจิกันเลยนะคะ เพื่อนๆ ไปเลยค่ะ ทุกคนคือตอนนี้อยู่เซเว่นนี้ก็ไม่มี เดี๋ยวเราไปเซเว่นที่3กันเลยนะคะบ๊ายบาย ได้แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ห้องเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงห้องกันแล้วนะคะ ซึ่งเราออกไปตามหาไอศครีมโมจิทั้งสองเนี่ย นี่นะคะ เจ้าสองตัวนี้นะคะ ซึ่งใช้เวลาออกไปตามหาเจ้าสองตัวเนี้ย ประมาณ2ชั่วโมง โอเค งั้นเรามาเริ่ม ชิมกันเลยคน เดี๋ยวเรามาเริ่มตัว ก่อนแล้วกันเนาะ เอาสีนี้ก่อน โมจิมิลกี้เนาะ เป็นของวอนะคะทุกคน นี่ โมกิ นี่ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลย ว่าจะเป็นยังไง อ๋อ ทุกคนเขาบอกว่า เป็น เหมือนเป็นไอศครีมนำเข้า แล้วก็ ผลิตจากนมแท้ๆ นี่ผลิตจากนมแท้ๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมตัวนี้กันก่อน โอเค แกะเลยนะ แพ็กเกจจิ้งเขาดีอยู่นะ นี่เนี่ยไอศครีมจะมีเนื้อสีขาวนะคะ แล้วก็ นุ่ม นุ่มเนื้อของไอศครีม เนี่ยดูดิ เนื้อเขาจะดูแบบเนียนนุ่มแบบละเอียดมาก เห็นไหมคะ เนาะแบบว่าเนียนนุ่มแบบละเอียดมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองขอกัดชิมก่อนนะคะทุกคน คือไม่ไหว พอแล้ว ทุกคนดู มันยืด มันหนึบ เนื้อข้างในไอศกรีมนะ เหมือนเขาแต่งกลิ่นด้วยวานิลา แล้วก็มีนมผสมด้วย แล้วก็กลิ่นเหมือนมีกลิ่นนมจริงๆอ่ะ กลิ่นนมแท้อะ ที่ไม่ใช่นมผสมอ่ะ คือเป็นกลิ่นนมแบบ จริงๆเลย แล้วก็ข้างนอกของเนื้อไอศครีมนะ ทุกคนดู เห็นไหม ไม่เห็นหรอ เห็นปะ เนี่ย เนื้อของไอศครีมนะคะ ทุกคน เนี่ย เนื้อของไอศครีมอ่ะ มันจะเป็นวานิลา หอมด้วย อร่อย มันครีมแบบหนึบๆ ข้างนอกนะคะ ข้างนอกไอศครีมนะ มันจะห่อหุ้มด้วยแป้งโมจิ ดูเลย ที่เห็นหนึบๆคือตัวเนี้ย คือเป็นแป้งโมจินะคะทุกคน อร่อยอ่ะ อร่อยมากเลย เอาคำเดียวนะ ใหญ่ๆ ไม่ค่อยแบบ ได้แบบ texture ของแบบ เนี่ยแอมจะกินคำเดียวเลยนะ มันจะได้ทั้ง texture ของไอศครีมวานิลา นมนะคะ แล้วก็นี่ตัวแป้งโมจินะคะ มันนุ่มมากทุกคนนุ่มลิ้นเวลากินเข้าไปแล้วมันนุ่มๆมาก อันนี้ของวอ อ้าว หมด คนจะกินเก่งไหมใช่ไหมเลย อร่อย อร่อยจริง ไม่ได้โกหก ต่อไปนะคะ เรามาชิม ไอ้เจ้าตัวนี้ Nestle Mochi Brown Sugar นะคะ ไข่มุกนะคะ ตัวนี้เลย ติ้ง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  ตัวนี้เหมือนเงา มันมีไข่มุกสอดไส้ด้วยแต่อันนี้ไม่มี อันนี้ไม่มีแค่ ครีมกับโมจิ อันนี้เขาจะมีแป้งโมจิ แล้วก็ไอศครีม แล้วก็ไข่มุก เรามาลองชิมกันนะคะ อุ้ย อุ้ยฉีกไม่สวยเลยอ่ะ อะไรวะ ตึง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 ชมหน้าของ ไอศครีมโมจิ Brown Sugar ดิ้ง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 นี่นี่นี่ไข่มุกไข่มุก อันนี้ไข่มุกโผล่เห็นไหมทุกคนดำดำนี่นี่นี่ มีไข่มุกด้วย เดี๋ยวเราเริ่มชิมกันเลยนะคะทุกคน ไม่อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงเฮ้ยมันเหนียวหนึบมากเลยอะเรียกว่า limited แล้วกัน เพราะว่ามันหาซื้อยากเหลือเกิน เฮ้ยทุกคนดูความหนึบของเขา ตัดไม่ขาดด้วยนะ ตัดไม่ขาดเลยนะเนี่ย ดูดิ เดี๋ยวขอ กัดชิมก่อนนะคะหนึ่งคำเลย ทุกคน กัดเข้าไป รับรู้ถึง texture ของ ไข่มุก เนื้อไอศครีม แล้วก็ยังรับรสได้ถึง ซอส brown sugar ด้วยนะคะทุกคน อร่อยอ่ะ อันนี้ก็เป็นสายแบบ ชานมไข่มุกอะไรเงี้ย เป็นได้ แล้วก็ แป้งโมจิเขานะ เนี่ย ดูดิ หนึบมาก หนึบจริงๆเลอะ อร่อย อร่อยมาก อร่อยจริงๆ กินไม่อย่าง อร่อยมากก็เลยจริงๆ คำสุดท้ายเฮ้ยเดี๋ยวหก คำสุดท้ายนะคะ คือกินไอศครีมไปหมดแล้วคำสุดท้าย อร่อย แป้งเขาอะ เหนียวหนึบมาก ครีมเขาอะ มันรับรู้ถึง texture ของซอส brown sugar แล้วไข่มุกอะหนึบๆ3ชั้น หมดแล้ว อร่อย อร่อยมาก อร่อยจริงๆ อร่อยมาก อร่อยจนติดปาก <laughs> โอเคค่ะ ก็ ชิมแล้วทั้งสองรสนะคะ คือแอมให้ เต็ม10ทั้งสอง เพราะว่า อันนี้คือจะเป็นอารมณ์แบบคนชอบชาไข่มุก ชาไข่มุกไต้หวันอะไรประมาณนี้ คือชาไข่มุกอะ่ะ คือก็ ไปตำของรส เนสเล่ได้เลยนะคะ ตัวนี้ เห็นนะ นี่ อันนี้คือเป็น feel ชาไข่มุก ส่วนตัวนี้ จะเป็นนมวานิลา ใช่ นมวานิลานะคะ คือเป็นโมจิเหมือนกันทั้งสองอันนี้นะคะ คือโดยรวมอ่ะสองตัวเนี่ย อร่อย อร่อยทั้งสองเลย คือแอมให้เต็ม10ทั้งสองตัวนี้ อร่อยคนละแบบ คนละรสชาติ แต่ ความนุ่ม ความ หนึบของแป้งโมจิเขาอะ ยืนหนึ่ง อร่อยมาก โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ การรีวิวไอศครีมของแอมนะคะ ถ้าใครอยากให้แอมรีวิวอะไรนะคะ หรือว่าอยากให้แอมทำคลิปอะไรนะ ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะคะ เราขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูเข้ามาติชมกันได้นะคะ อยากให้ทำอะไรหรือว่าขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่มาดูคลิปของแอมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แอมด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้แอมทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย